เด้อ ดอกสวย ออกในรากไม้ เห็ดผึ้งข้าวอันนี้
อ๋อ แม่นนะ เห็ดผึ้ง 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 ดอกบักใหญ่
มาแต่ไส ว้าย ตั้งตุดุอยู่
โอ้ย เห็ดขมเห็ดหวานแกงปนกันเลยจ้ะ ทั้งลิ้นหมาแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
วันนี้พามาสำรวจป่าเห็ด เพราะว่าเห็นหลายๆ ช่องเพิ่นเริ่มเก็บเห็ดแหละ <laughs> บ่าวเคนสาวติ๊กก็เลยพากันมาเลาะเบิ่ง มากันนี่ เห็นดอกหนึ่งเลย
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งยังบ่รู้
นี่ดิ
แต่ก็เจออีกดอกนึง ให้เดี๋ยว เดี๋ยว เห็ดเป็นหมู่อยู่เด็ก บ่ได้เอาตะกร้ามาเด้นี่พี่น้องจ๋า เด็ก
ขาลาย
อ๋อ ขาลาย เอา บ่ต้องตัดดอก เมือตัดอยู่เฮือนพุ้น เอาใส่ถุงมา มาสำรวจ กะบ่ได้ข่าวได้ข่าวดอก คือบ่าวเคนเว้าหั่นแหละ นี่
ดอกน้อย
เห็นช่องหมู่หลายๆ ช่องเพิ่นเก็บก็เลย โอ้ จักกะป่าเฮาก็ออกว่า ก็เลยพากันมาสำรวจเบิ่ง
ฝนก็คือได้เหมือนกันนี้
เนาะ ไปเด้อ แต่บ้านสาวติ๊กหาฝนหาบ่แฮงปานที่อื่นดอก
ฝนมาเฮ็ดชุดแรกแล้วก็บ่ค่อยปานใด เรื่อยๆ แต่ก็บ่
นี่หันมันเลาะตามริมห้วยเนาะ บ่าวเคนเนาะ
คลอง
นี่ทางน้ำแบบนี้
ทางน้ำแบบนี้
มาสำรวจนำกัน เจอจังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่นี่นี่ บ่าวเคนแม่นบ่นี่ อีหยังนี่ โอ้ มันเฒ่าแล้วบ่ ได้แล้วบ่
แล้วขาลาย
อ๋อ ขาลายออกตัวนี้ เอาโลดบ่าวเคน เฒ่าก็เอา มันยาก ชุดแรกหายาก ได้จะแกงให้แน่แม่ โอเคเนาะ
แกงเลยติ
เออ ได้จะแกงให้แน่แม่ เฮ้ย เพิ่งลงมาเอง มีลุ้น มีลุ้น เจออีกดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกตะมุตะมิตะมีใช่ไหม
นี่ดิ เออ
ยังน้อยอยู่เลย
นี่เห็ดสิออกวะนี่
สงสัยอากาศร้อนๆ อบอ้าวอบอ้าวแบบนี้ บ่แน่ได้ค่ะ
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เห็ดผึ้ง น่าจะขมสติ๊ก
ขมบ่
เดี๋ยวนะ โอ้ย
แม่นอีหลี
ขมหมดเลย
อุ้ย นั่นเด้บ่าวเคน เป็นหมู่อยู่นี่ดิ ผึ้งขม เห็ดผึ้งขม ขมก็เอา เห็ดผึ้งลิ้นหมา ไปสติ๊กเอ้ย เดี๋ยวๆ อุ้ย เป็นจุ่มอยู่บ่าวเคน เปิดให้หน่อยคุณ
เป็นไง อ๋อ นี่ดิ ช่อหนึ่ง
เออ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ ดอกพอดีเลย โอ้ จะได้ละ กล้องสติ๊กของมุมไหนได้ โอ้ย ผิด <laughs> เออ ผิดกิ่งไม้อีก เออ อยากถ่ายมุมสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ เอาเก็บจ้ะ นี่แหละ เก็บโลด ตัดขาอยู่เฮือนพุ่นละ
เด้อ ดอกสวย ออกด้านล่างให้
อันนี้เพิ่นว่าเห็ดผึ้งขมออกค่ะ เห็ดผึ้งขมนี่คือเห็ดผึ้งลิ้นหมา มีบ่ อันนี้เกี่ยวดิ ใต้ใบไม้นี่ดิ ตามทางน้ำนี่ดิ โอเค
เลาะขึ้นตามทางน้ำนะไปดู
เบิ่งดู เห็ดหยังนี่บ่เคน
เห็ดเบื่อ
แม่นบ่
แม่น
เออ แม่นอีหลี
นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่เดี๋ยวดอกยังน้อยอยู่
โอ้ มันยังน้อยเด้นี่
นั่นเด้
ต้องเบิ่งดีๆเด้นี่
พูด ดอกใหญ่
โอ้ เฮาเลยเลาะแต่นำริมห้วยแบบนี้พี่น้องจ๋า บ่ค่อยได้ย่างขึ้นมาเทิงแบบนี้ ดิ
นี่ดิ
มีเห็ดลิ้นหมา กับเห็ดผึ้งหยังบ่รู้อีกตัวหนึ่ง เห็ดผึ้งเขาหั่นแหละ
แม่น เห็ดผึ้งเขา
เขาดง เขาดอ เขาก่ำ เขาบ่ก่ำมีเบิด เก็บเลย เฮาเข้าไป
โอ้ ดอกก่ำขนาดเลย
นี่ ลิ้นหมาหรือเห็ดผึ้งเขาก่ำบุ บางทีสติ๊กก็บ่ได้ว่าฮู้จักเห็ดทุกชนิดเด้อพี่น้อง รู้แต่ว่ามันคือเห็ดผึ้งกินได้ แต่บางทีก็บ่จักชื่อมัน ว่ามันชื่อว่าเห็ดผึ้ง หั่น โอ้ พี่ ทางพี่ก็มี บ่เคนพี่ดิ เป็นหมู่อยู่พี่ อ้าว ลึกก่อน นี่ดิ สองดอกสามดอกก็ว่าหมู่แล้วเด้อ นาทีนี้ นี่ดิ เอาโลด ตัดขาอยู่บ้าน ดิ เห็ดผึ้งข้าวน้อยบะ <laughs> ไปทางบ่าวเคนดูแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาเลาะ จะได้บ่าวเคนเห็นเมื่อกี้นี่
เห็นมันโค้ง
โอ้ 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 มืด มืด มืด
เต็มเลย
เออ เห็ดผึ้งเมื่อกี้นี่แหละ อุ้ย เต็มเลยอีหลีนะ เต็มเลย ดูดิ ดูดิ
ได้
จ้า เอาโลด เออ แสดงว่าเห็ดผึ้งอันนี้เป็นหมู่อยู่แถวนี้ด้วยนี่ ต้องหาเบิ่งอีก หาเบิ่งดีๆ เจอแล้ว เจอแล้ว
เห็ดผึ้งข้าวอันนี้
อ๋อ แม่นนะ
ผึ้งข้าว
เป็นแง่อยู่นี่ ยังน้อยอยู่เห็ด
ยังน้อย
ต้องเขี่ยไหมบ่าวเคน
นี่ดอกบักใหญ่
อุ้ย ว้าย สาวติ๊กตกใจนึงบ่าวเคน
เอาก็ให้ตกใจดิเลย
โอ้ย
เห็ดเบื่อคนนี้
เห็ดผึ้ง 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 ดอกบักใหญ่
มาแต่ไส
อย่าไปตัดแบบนั้นบ่าวเคน
เห็นบ่
เออ ยกขึ้นมา
ตัดออก ดอกใหญ่ขนาดเหมือน
ตัดออกหน่อยเดียวพอ เสียดาย
เหมือนเห็ดไอ้นั่นที่เขาขายใน
ตลาดเลยเนาะ
ตลาดเลยอะ
เอาคือย่างกายซะ เอาบ่าวเคน เห็ดออกอีหลีตัวนี้ เก็บไปเก็บมา ปีกแมงพัด ฮะ ดอกบักใหญ่คือย่างกาย เอาเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ
มาจึงเห็น
สิพอแกงเลยเด้นี่ เดี๋ยวใส่น้ำได้หลาย เอา
ใส่น้ำได้หลาย
อุ้ย นี่เด้ หั่น โอ้ เสียงหุ้ยตกใจอีกแล้ว
มันใหญ่โพดไง
อย่าหุ้ยดังหลายตกใจ
ตกใจก็ตกใจ เอา
อุ้ย ใหญ่ดี
เด้
นั่นเด้
อุ้ย คือกันเห็นบ่
ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดนี่แหม
แต่ติ๊กก็หุ้ยคือกันเห็นบ่ ว้าย ตั้งตุลุอยู่
โอ้ย หงายท้องดู นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาเด้อ แต่บ่รู้ว่าเขาหยัง คือสาวติ๊กเว้าหั่นแหละ โอเค เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ
ไม่รู้ รู้ว่าเป็นตาเซ่เขาหน่อย
ได้แล้ว ได้เมนูแล้วเฮามื้อนี้ ลุกคือหลังเด้นี่ พากันย่างกาย
ก็เดินไปกี้คือบ่เห็นแต่ละ
เออ
ตอนเขาเดินไปอาจจะบังใต้ใบไม้
เนาะ พอเขาเจอเขาก็หาหมู่มาเด้บัดนี้ ไปสอดส่องดูแล เออ สอดส่องหาอีก พากันย่างมา ขึ้นมาอีกจักหน้อยพี่น้องจ๋า มันเลยเป็นสองแง่บัดนี้ นี่ เดี๋ยวคลองขึ้นไปนี่อีกเทื่อนึง บ่าวเคนเลยไปทางนี้แยกกันไป เลยบ่ต้องไปไกลเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยลบมาหากัน แต่บ่าวเคนเอิ้นสาวติ๊กเลย ปักมึงไวๆ เยอะ ฮะ โอเค เลือกถูกทาง สาวติ๊กกำลังสิย่างไป ยังบ่ได้ย่างเลย แค่ว่าสิแยกกันซื่อๆ โอเค ไปทางพี้เพิ่นว่าค่ะ สาวติ๊กไปทางพุ้นเพิ่นว่า
มันน้อย ติ๊กได้หลาย
สิได้
นี่เอานี่ไป นี่ดิ
มันยังน้อยอยู่ได้หลายว่าซ่าน
มันยังน้อย นี่ก็ไม่ได้
โอ้ นี่ดิ เอาเลย
มันยังได้อยู่
ได้ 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 แต่ใจอยากได้คือเมื่อกี้นี่
น่ะ ขาวๆ เห็นไหม
เฮาสิยังบ่เขี่ยใต้ใบไม้เลยเด้อจ้ะ มันพ่นขึ้นมาจังเอา บ่พ่นก็
นี่ดิ เห็นไหม
โอ้ย เต็มเลย นี่ดิ พี่ นับแต่พี่ มันบังโอเคนี่ดิ เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆ เป็นจุดๆ นี่
มันเดือดก่อน
เอาได้ดอกเดียวหั่นแหละ
ให้ถือไปได้บ่พอแกง
เออ สิบ่พอแกง อันนั้น นี่ดิ นี่ดิ มันส่ำนี่พี่น้องจ้า เห็ดหาก็ออก
เห็ดหาก็ออก
นี่ดิ
เห็ดหาก็ออก ลงคลิปแล้วอย่าฟ้าวมาเด้อ เห็ดหาก็ออก
เห็ดหาก็ออก อย่าฟ้าวมาเด้อ ให้สาวติ๊กเก็บลงคลิปก่อน ปล่อยคลิปปุ๊บเลยบุ้มเลยเหรอคน เอ้า
สำรวจก่อน
สำรวจ สำรวจ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
ผึ้งหยังนี่สาวติ๊ก
จักแล้ว เห็ดผึ้งหั่นแหละ
ผึ้งธรรมดา อันนี้เด้ นกยูงอันนี้ คนละสายพันธุ์เด้ นกยูงหรือผึ้งซาด
เออ ผึ้งซาด นี่ดิ
น่ะ
โอ้ย เห็ดออกดูสิ
เห็ดออก
บ่หลายก็อย่าเด้อ ว่าแต่ได้เก็บเรื่อยๆ ก็เอาเด้อ บ่ต้องแบบเรียงแถวรอก็ได้หวะ รอฝนชุกพู้นแหละ
ได้ก็บ่มีถุง
เดี๋ยวลองมาส่องเบิ่งเนาะ
สำรวจ
มาสำรวจป่าเนาะ คลิปหน้าพู้นแหล้ว บัดเอาตะกร้ามาพร้อม มันสิพ้อแบบนี้บ่บัดนี้ หือ
ก็จะย่างขาลาก
คลิปหน้าเพิ่นสิเมือเอาตะกร้ามาใส่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เดินขาลากไปแล้ว
เออ บัดนี้มันสิเป็นแนวใด บัดนี้สิเป็นแบบนี้หรือบ่บัดนี้ สำคัญได้ โอ้ มันยังสำคัญที่ว่านี่คือ อะไรที่เราเตรียมพร้อม มันจะไม่สมดั่งใจ อะไรที่เราแบบว่า ซุ่มๆ สำรวจ ฟุกๆ มั่วๆ เฮาสิเจอหั่นนะ สิได้
เห็ดผึ้งออกหลายชนิดอยู่เด้อล่ะ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทหารแต่เห็ดผึ้งเลยนะ
โอ้ย อันนี้เห็ดข้าวก่ำ
เนอะ
เออ
ดำๆ นี่เนอะ
เออ
โอ้โห นี่ดิ
เออ ตัดเอาในขามันในดินน่ะเสียดาย
ติดฮาก
มันติด ถอนขึ้นมาผัดราก
ติดฮาก
รากไม้กอดไว้อยู่
โอ้ ตอนนี้มีอีกไหม
สำรวจดู
หลายอย่างนะเห็ดผึ้ง
เจอเทื่อละดอกก็เอาหวะ ก็สิพากันย่างออกไปหารถพี่น้อง เพราะว่าหลุดจากคลองแล้วค่ะ รู้สึกว่าสิบ่ค่อยเห็นเห็ด มันเป็นความชื้นบ่พอ บัดย่างไปย่างมา มาเจออีกนี่ดิ
เห็ดผึ้ง
ผึ้งหยัง
ไม่รู้
นี่ดิ เอา เก็บให้พี่น้องเบิ่งดู เออ เห็ดผึ้งแหละ จักผึ้งหยัง
โอ้ ดอกสวยๆ เลย
นี่แคมทาง
สามดอก
นี่ดิ
มีอีกบ่
หาดู มันต้องมีหมู่แต่ว่าเคนแถวนี้ มาเคนลองเขี่ยของพื้นดินดูหา ซุ่มอยู่บ่ข้างล่าง
ซุ่มเหรอ
ซุ่มอยู่เนาะ เออ ซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ หาหมู่เพิ่นดู นี่แคมทางเลยเด้อนี่ ย่างมาสักพักเติบเลยจึงเจอหมู่นี่ <laughs> ก็สิพาพี่น้องเมือแกงกินแล้วค่อยมาใหม่ซั่นดอก ให้เหื่อมีแฮงเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไป โอเคแล้วก็เผื่อเจออีก ออกส่ำนี้ติแถวนี้ก็ เท่าที่สังเกตออกแต่ริมโขงเนาะ เฮาเจอแต่ในร่องน้ำหั่นนะพี่น้อง บ่แม่นริมคลองดอก มันเป็นทางน้ำหั่นนะ หลุดจากทางน้ำก็บ่เห็น นี่แหละหมู่แรกที่ได้ บ่แม่นริม บ่แม่นคลองน้ำ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เจอเรื่อยๆ เด้อล่ะ น้อยมั่งหลายมั่ง ขายาวๆ ดอกนึง พอดีเลยแหละ
บ่ไกลจากหมู่เมื่อกี้นี้ แสดงว่าแถวนี้ออกแล้วนี่
เดี๋ยวสิ
พากันย่างออกมาแล้วพี่น้อง จ่มยังเดี๋ยวนี้
ฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อนไกล
บ่ย่างในป่าแล้ว เพราะมันบ่ค่อยเจอ ถ้าบ่ย่างตรงที่เป็นร่องน้ำค่ะ ออกมาย่างตามถนนตามทางเลย ต้นหนานี่บ่ ยังบ่ฮอด
เลยโค้งไปอีก
มันโค้งนี่ไปอีก ตรงที่รถเฮาจอดค่ะ
ใช่
นี่ได้เห็ด ได้แกงอยู่เด้อ
แกงอยู่เด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เฮือนพุ้นละ สาวติ๊กสิพาแกง แกงอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลาะใหม่อีก ยังหลายโคกหลายดอนอยู่ดอก แต่ว่าเมือก่อน เพราะว่า
เฮาบ่ได้เตรียมหยังมาเลย
แม่น เฮาบ่ได้เตรียมหยังมาเลย เฮามาเบิ่งก่อน แต่มาแล้วก็โอเค มันออกอยู่นะ นี่เด้ รถกันนี่ว่ะ เออ ติ๊กก็ว่าอยู่ว่าเขียนเลยโค้งไปอีกพุ่นนะ ใจหายเบิด
ลากออกมาจากโค้ง
<laughs> เดี๋ยวสิฮอด เอาเรื่องอยู่ได้เนาะ เห็นดิ เอาเบิ่งเห็ดก็ซะเลย เอาทามือแกง มือนี่ก็ล้างแกงเลย มีเห็ดหยังแน่
โอ้ สารพัด เห็ดจะเป็นเหล่ มันจะเดินไกล
เดี๋ยว บวกกับเฮาใส่ถุงน้ำเล็ดนี่ดิ นี่ลักๆ นี่
ดอกขาวๆ เห็ดยังเป็นแบบนี้
นี่ดิ
เห็ดผึ้งล้วนๆ เลย
แม่นดิ เดินอยู่คลองเดียวดินี่ ร่องน้ำค่ะ มันมีตั้งหลายร่องน้ำ แต่เฮาเดี๋ยวเมือเอาตะกงตะกร้าก่อนค่อยมาใหม่ ไป เมือจ้ะบัดนี้ มาทำเมนูสู่พี่น้องกิน แกงเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ดิ
โอ้ย ได้แกงนึ่งพอดีเลย
พอดีถ้วย ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่ ได้ทำงานแล้วผักอีตู่เฮาบัดนี้เห็ดออก
หวังนี่เนี่ยไปเดินเล่นก็ได้ สำรวจป่า
นี่ดิ โอ้ย พอดีเลย พอได้หน่อย
ไปฮ้อนๆ กินให้มีแฮงก่อน เดี๋ยวที่ตั้งหน้าตั้งตาไปหามาลุ้นกันสิเป็นจังใด
แม่น
คลิปหน้า
เห็ดขมเห็ดหวานแกงปนกันเลยจ้ะ ทั้งลิ้นหมาแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน เป็นหยัง
ลิ้นหมา ลิ้นหมา ลิ้นหมาคือชื่อเห็ดเด้อ ยูทูบเด้อ เขาแบรนด์เดียวเด้อ
<laughs> ชื่อเห็ดเด้อ
ชื่อเห็ดเด้อ
อ่ะ ลาพี่น้องเลยจ้ะ บ่ได้กินอ่างเด้อ คลิปนี้เด้อ พาไปหาแล้วก็มาแกงอ่างสำนี้ละจ้ะ
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ